ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยดีนี่ สบู่เหลวอาบสระสมายบูสเตอร์ซีรีส์ เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ ร้านเฮงหอยทอดชาวเลสาขาอ่อนนุชสามสิบสี่เขาเปิดขายทุกวันค่ะตั้งแต่สี่โมงเช้ายาวไปจนถึงสี่ทุ่มโน่นแหละอยากจะกินตอนไหนก็มาได้เลยมีที่นั่งให้เพียบพร้อมหรือจะสั่ง เดลิเวอรี่ เขาก็มีให้บริการทุกช่องทางค่ะและขึ้นชื่อว่าเป็นร้านเจ้าดังในจังหวัดภูเก็ตเรื่องการเลือกหอยบอกเลยเค้กเขาเป๊ะไม่ไหวค่ะ
ดูว่าตรงไหนมีเยื่อหอยติด สมมติมีเยื่อหอยติดเราก็จะลอกเยื่อหอยออก ถ้าหอยมีขนเราต้องอ้า อ้าแล้วเอาขนออก เพราะขนสามารถทำให้ท้องเสียได้
เออ
เดือนหนึ่งใช้หอยประมาณเกือบพันโล พันโลใช่ค่ะ
ฮะ เดือนหนึ่งใช้หอยเป็นพันๆโลเลย
ใช่ หอยของเรานะคะจะมีสองสีคือสีส้มกับสีครีม
เลย ขาวเออครีม
มันไม่ใช่หอยตายแล้วสิ แต่มันเป็นหอยเพศเมียเพศผู้ซึ่งสีจะต่างกัน
อืม อ๋อเป็นความรู้ให่ม่
ใช
ปกติร้านนี้จะใช้หอยสามชนิดด้วยกันนั่นก็คือหอยนางรมหอยแมลงภู่และหอยเชลล์ซึ่งรวมๆกันแล้วห้าสาขาเนี่ยเค้กใช้หอยไปเดือนเดือนหนึ่งกว่าพันกิโลเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
ของเราหอยมาจากอ่างศิลาค่ะ
อ่างศิลานี่เอง
จะเป็นแหล่งของหอยเลยนี่
อ๋อ
อันนี้คือหอยแมลงภู่เราก็จะแยกไว้อีกทางหนึ่งแล้วใส่น้ำแข็ง
เพราะแสดงว่าเราก็ลองดูทุกที่แล้วว่าอ่างศิลามันเลิศสุด
ใช่ค่ะ
อื
จะเป็นแหล่งของหอยนะคะ
ม
หอยสดแล้วก็หอยเยอะค่ะ
อ่างศิลาเป็นเทศบาลเล็กๆอยู่ในจังหวัดชลบุรีเป็นเมืองติดทะเลและเป็นแหล่งขายอาหารทะเลสดๆด้วยล่ะค่ะซึ่งจะมีตลาดประมงพื้นบ้านเล็กๆที่ชาวบ้านจะเอาของมาขายแบบขึ้นเรือปุ๊บเอามาขายปั๊บเลยไม่แปลกใจที่เค้กมาเลือกซื้อหอยจากที่นี่ล้างหอยเสร็จแล้วเราก็ไปทำแป้งสูตรบางกรอบของเฮงหอยทอดชาวเลกันดีกว่าค่ะรับรองไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน
แป้งที่เรามีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่กับน้ำ
ใช่ค่ะ อันนี้คือ
น้ำที่เป็นน้ำเย็นหรือเป็นน้ำธรรมดา
น้ำปกติค่ะ อุณหภูมิห้อง
เพราะว่าพี่มาลวงเคล็ดลับให้คุณผู้ชมให้ดูไงใส่หมดเลยเขาบอกหมดเลยฉันก็หมดเลยตามเขาจ้ะ
ใช่ค่ะ
เออ
เราจะผสมนะคะ แล้วเอามือบี้บี้แป้งนะคะให้แป้งมันแตก
เออ เออคือแป้งร้านเค้กอะต้องบอกเลยนะมันเป็นสูตรพิเศษจริงๆคือทั้งบางทั้งกรอบ
และที่สำคัญไม่อมน้ำมันด้วย
แสดงว่าเป็นสูตรของที่บ้านเลยเป็นสูตรที่แบบว่า
ใช่ กินแล้วรับรองไม่อ้วนค่ะ เพราะเคยกินบ่อยแต่ไม่อ้วน
โอ้พี่เชื่อเพราะฉะนั้นฉันวันนี้ฉันกินใหญ่เลยพอกินแล้วไม่อ้วนเจ้าของร้านยังไม่อ้วนเลยจ้า
<laughs> ใช่ค่ะ แป้งหลังหลังจากเราผสมเสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีตะกอนของแป้งจากการผลิตเนาะ
อืมเออ
เราจะกรองในตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ตะกอนแยกออกมาแล้วก็ทิ้ง
อ๋อเออเราก็ไม่เอาอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหมแสดงว่าเราก็ต้องกรองตะกอนก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราต้องกวนแป้งเนี่ยเราเวลาเราเราเราทำผสมแป้งเราก็ต้องให้มันเรียบเนียนเลยถูกต้องไหมจ๊ะน้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
หลังจากแป้งเนียนแล้วนะคะ เราจะเทใส่กระชอนเลยค่ะ เพื่อกรองเศษแป้งอีกครั้งหนึ่ง ฝึกไว้ค่ะ เผื่อวันหนึ่งมา
มาเป็นลูกจ้างร้านนี้
ตอนนี้เรากำลังจะเปิดแฟรนไชส์นะคะใช่
จริงเหรอ
แฟรนไชส์ของเรานะคะ จะขายต่างจังหวัดอย่างเดียว
อ๋อไม่เอากรุงเทพ
จังหวัดละหนึ่งสาขาเท่านั้น กรุงเทพเราจะครอบคลุมให้ทั้งหมดทั่วกรุงเทพด้วยตัวเอง
แสดงว่าต่างจังหวัดก็คือมีสาขาเดียวเลยไม่ต้องไปตีกับคนอื่นเขาอ่ะเรียบร้อยกองแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปทอดกัน
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
เคล็ดลับไม่มีอะไรมากค่ะ เค้กบอกว่ามีอย่างเดียวนั่นก็คือความใส่ใจในการทำนั่นเองล่ะค่ะ อย่างแป้งเนี่ยก็ต้องกรองจนได้เนื้อแป้งที่เข้มข้น ส่วนความกรอบนั้นก็อยู่ที่เทคนิคเทคใจในการทอดแล้วล่ะค่ะ
รอมานะจ๊ะแม่ค้าสุดสวยเค้ก
ค่ะ
อุ้ยตายแล้วเธอทำมาทำแมงจังเลยนะใครจะไปเชื่อนะว่าแต่งตัวสวยหน้าสวยแบบนี้จะทอดทอดหอยทอดเป็นนะนะเออแต่เขาไม่ใช่แอปแอปมาทำนะนั่นทำเป็นนะจ๊ะอุ้ยแป้งนางกรอบจริงด้วยอ่ะคือปกติที่พี่เห็นอะนะเค้กนะเขาจะเอาแป้งราดไปเลยแต่นี่คือหนูสลัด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 มันมีเคล็ดลับไหมทำไมถึงทำแบบนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ มันจะทำให้แป้งบางกรอบค่ะ
เออดูดิดูดิว้ายแต่ละรสเก๋โอ้ my god นี่คือสิ่งที่ทำเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้
ใช่ ในออรัวหนึ่งจานจะมีทั้งแป้งทั้งนิ่มทั้งกรอบเลย
ค่ะ
อันนี้เราจะลองแป้งบางกรอบด้านล่างก่อน
เออเออโอ้โห
นี่ จากนั้นเราจะลองเอาส่วนด้านบนนะคะ
เอาส่วนคือนิ่มๆ
ใช่
ใส่น้ำมันนิดนึงอืมแล้วก็ใส่หอยที่เราล้างเข้าไปเรียบร้อย
ใช่ค่ะ อันนี้พี่ผู้กดต้องช่วยปรุงรสอร่อยๆหน่อยนะคะ
โอ้ได้สิคะนี่พี่ขอใช้นี่เลยนะจ๊ะนี่เลยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ทำเมนูไหนก็อร่อยใส่เลยนะจ๊ะ
นี่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ล ดค่ะอุ้ยอุ้ยว้ายตายเขาเก่งจังเลยอะใส่ค่ะโอ้โหใส่แล้วหอมหอมมากเค้กหอมมากนี่ต่อไปแม่ค้าทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ต้องกลัวนะมีขวดเดียวนี่เลยนะซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ทำเมนูไหนก็อร่อยหอมอุ้ยน่าทานเชียว
ค่ะ
และที่สำคัญคือแม่ค้าสวยขนาดนี้ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเติมโบท็อกซ์เรื่อยๆจ้า
ค่ะ ได้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะโรยแป้งนิ่มๆอยู่ด้านบนนะคะ
โอ้
เป็นแป้งออลัวค่ะ
อุ้ยน่ากินมาก
นี่ค่ะ
อือ
นี่คือน้ำจิ้มหอยทอดนะคะ ผสมกับซีอิ๊วขาวเด็กสมบูรณ์ก็คือรสชาติแบบปังมาก
อืม กินเลย
เข้ากันได้ดีมาก
อืออย่างนี้ราคาเท่าไหร่จ้าน้อง
ออลัวของเรานะคะ ราคาอยู่ที่จานละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
หอยนางรมอร่อยมากและสำคัญคือกินร้อนๆกรอบอร่อยหอมแล้วยิ่งใช้ผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์นะคุณผู้ชมนะรส
ค่ะ ใช่ ใช่ จะมีความเค็มๆนัวๆนิดนึงกับแป้งเข้ากันมาก
แล้วก็พอพอไล่กับน้ำจิ้มมันจะหวานๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดนึงนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อร่อย
เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหาร ทางเราขอมอบซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ หอมอร่อย หมักบ่มธรรมชาติ ใช้ปรุงอาหารได้ทุกเมนูทั่วไทย ยอดขายอันดับหนึ่ง มั่นใจในคุณภาพ เลือกซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
ขาหมูที่นี่เป็นขาหมูสูตรภูเก็ต
เป็นขาหมูต้มถั่วกระทะทอง
เนี่ยต้มถั่วคุณผู้ชมมาดูต้มถั่วจริงๆบอกว่าร้านแม่เนี่ยไม่ใช่ประกาศดองหรือว่ากวางตุ้งนะของแม่เป็นกระดาชาย
ใช่ ใช่ ในการได้ใจก็จะมีเห็ดหอมแล้วก็มีลูกสมอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ กินแล้วก็ไม่เลี่ยนนะคะที่มากรุงเทพได้ก็มีแต่หม้อขาหมูสองใบแล้วก็ถ้าหอยทอดหนึ่งใบเราไม่เหลืออะไรอ่ะ บางทีเขาบอกว่าเนี่ยไอ้ลูกเจ๊หอยนะถามว่าลูกอายไหมเขาบอกว่าลูกเป็นลูกเจ๊หอยเขาบอกเขาไม่อายเขาภูมิใจ
อืม
เค้กโชคดีมากๆที่เกิดมาเป็นลูกแม่จ๋า ถ้าไม่ใช่แม่จ๋าเป็นแม่เค้กทุกวันนี้เค้กอาจจะไม่ใช่เค้กแบบนี้ก็ได้
โอ้
ในวันนั้นที่เราไม่มีอ่ะทำไมเราจะมีแบบเขาไม่ได้ ถ้าเราเกิดมาจนอ่ะ เราต้องพยายามให้มากที่สุด ถึงเราไม่ไปถึงดวงจันทร์เราก็อยู่ท่ามกลางดวงดาวอะไรประมาณนี้
เออ อยากจะบอกอะไรลูกสาวคนนี้คะ
เหมือนกับว่าถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอ่ะแม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลย